พนักงานสอบสวนส่งตัวนายปิยบุตรแสงกนกกุลให้อัยการเพื่อพิจารณาสั่งฟ้องในคดีความผิดตามมาตรา 116 กรณีการจัดรายการขับเฮาส์เมื่อปี 2564 ค่ะนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าเดินทางมาตามนัดหมายของพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งเพื่อส่งตัวให้พนักงานอัยการพิจารณาสั่งฟ้องต่อศาลข้อหายุยงปลุกปั่นตามความผิดมาตรา 116 กรณีแสดงความเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีบุคคลไปเผาพระบรมฉายลักษณ์หน้าเรือนจำผ่านรายการขับเฮาส์เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2564 โดยนายปิยบุตรยืนยันว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นในฐานะนักวิชาการ
ไม่ได้เข้าองค์ประกอบความผิด ตามปอาญามาตรา 112แต่มันจะไปผิดฐานอื่นก็ว่ากันไป
เพื่อไม่ให้ความขัดแย้งความคิดทางการเมืองเป็นชนวนเหตุความรุนแรงในสังคม
และผมก็ยืนยันชัดเจนว่า ผมไม่เห็นด้วยกับการกระทำและในความเห็นของผมก็ยืนยันไปว่ามันไม่ได้เข้าองค์ประกอบความผิดตามปอาญามาตรา 112 แต่มันจะไปผิดฐานอื่นก็ว่ากันไปและผมก็ยืนยันชัดเจนว่า ผมไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าวและพยายามจะหาทางออกให้สังคมนี่คือสิ่งที่ผมจัดรายการไปเมื่อต้นเดือนมีนาคมปี 64 แต่ก็ไม่รู้เพราะเหตุอันใดคุณณัฐพรโตประยูรได้ฟังบ้างหรือเปล่าได้อ่านบ้างหรือเปล่าผมไม่ทราบก็ไปแจ้งความ พนักงานสอบสวนก็ดำเนินการตามหน้าที่ออกหมายเรียกผมก็มารับฟังข้อกล่าวหาตอน 17 เมษายน 66 วันนี้ผ่านมา 9 เดือนสุดท้ายพนักงานสอบสวนก็มีความเห็นว่าทำสำนวนนะครับมาให้อัยการมาส่งตัวให้อัยการที่นี่วันนี้เพื่อจะดำเนินคดีพิจารณาผมต่อไปว่าจะสั่งฟ้องไปที่ศาลอาญาหรือไม่อย่างไร